เราออกจากจันดีการัฐปัญจาบแล้วนะคะ คราวนี้แหละ มุ่งหน้าไป Shimla รัฐหิมาจัลประเดชของจริงแล้วทีนี้ ตอนนี้ยังขับทางราบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีซุ้มประตู ที่บ่งบอกว่าถึงหิมาจัลประเดชแล้ว นั่นแหละจะได้เป็นการขับรถไต่เขาอย่างแท้จริงนะคะ ตอนนี้ออกมาจากตัวเมืองแล้วรถก็จะไม่ค่อยเยอะแล้วทีนี้ เดี๋ยวมันจะไปจุกกันตรงภูเขา ตอนนี้ก็ชมทิวทัศน์ข้างทางไปก่อน มองเห็นภูเขาอยู่ไกลๆแล้วนะคะ ถนนก็จะประมาณนี้นะคะ มีที่กั้นเรียบร้อย ขับกันสบายๆเราจะใช้คนขับที่ชำนาญทางในการขับรถขึ้นภูเขานะคะ ไม่ขับเอง เดี๋ยวพลาด ให้คนที่เขาชำนาญขับดีกว่า มีบางคนถามถึงค่ารถนะคะ รถที่ใช้นี้นะคะเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ ขนาด เจ็ด ที่นั่ง เรามากัน หก คน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหลือที่ที่จะเก็บกระเป๋านะคะ ก็เลยเอาไปวางไว้บนแคร่ด้านบน ข้างในก็เลยนั่งกันสบายๆนะคะ นี่ค่ะ ประตูนี้นะคะ พอผ่านนี้ไปก็เข้า เขาจะเขียนว่า Welcome to Himachal Pradesh ยินดีต้อนรับสู่รัฐ หิมาจัลประเดชนะคะอ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องค่ารถต่อ ค่ารถนี้แม่หญิง จ้างมาจาก เดลีนะคะพอเรา ลงจากรถไฟ มาถึงจากพัฒนามาลงที่เดลีแล้ว ก็จ้างรถคันนี้นะคะ ราคา สองหมื่นสองพัน รูปีค่ะ คือทั้งไปและกลับคือเหมาไปเลย ตลอดระยะเวลาที่อยู่นี่ ตกประมาณ ห้าวันนะคะ ตั้งแต่ไปยันกลับ เขาคิดราคานี้นะคะ รวมถึงเวลาเราจะออกไปเที่ยวไหนไปไหนมาไหนเนี่ย เรียกได้ตลอด ไม่ต้องจ่ายค่าตัวคนขับเพิ่ม ทั้งหมดรวมอยู่ในราคานี้แล้ว ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ระหว่างรถติดไฟแดงก็จะมีคนมาขายของ ตอนที่ได้ยินชื่อรัฐนี้รัฐครั้งแรกนะคะแม่หญิงก็มีความรู้สึกว่า ฮิมาจัน มันแปลว่าอะไร ก็ไปถามพ่อบ้านมานะคะ อะไรคือฮิมา อะไรคือมาจันอาจัน เขาบอกว่า หิมะก็คือหิมะอะแหละ แล้วหิมะแปลว่าอะไร แปลว่า snow เอ้าเหรอแสดงว่าบ้านเราใช้คำว่าหิมะก็เป็นคำเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหิมาจันก็หมายถึง เมืองหิมะ อาจันแปลว่าทางลง คือเป็นที่ที่หิมะตกว่างั้นเถอะ ประเทศก็แปลว่ารัฐนะคะ ประเทศเขตรัฐ ก็ใช้คำนี้บ้านเราก็เป็นคำว่าประประเทศ อุ้ยมีพูดผิดพูดถูกอีกแล้ว ลิ้นพันกัน ก็เป็นตรงความหมายนะคะแปลว่าเมืองแห่งหิมะ ตรงนี้เราจะยังไม่เห็นหิมะนะคะเราต้องขึ้นไปสูงกว่านี้ค่ะ ถนนตอนนี้ยังเป็นถนนที่ ดีเลยแหละ ยังดีอยู่นะคะเพราะเป็นช่วงตีนเขาเดี๋ยวพอขึ้นไป กลางๆเขาเนี่ยถนนก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะคะ มีทำบ้าง ตลอดทาง แล้วก็จะมีบางครั้งเนี่ย จะมีรายการ เศษหินเศษดิน ของภูเขานะคะตกลงมาบนถนน ถนนช่วงนั้นเขาก็จะต้อง ปิด ไม่ได้ว่าปิดเลยนะคะก็คือกวาดเศษหินแอบเข้าไปทางนึงก็คือวิ่งได้เลนเดียวอะไรประมาณนี้ ก็จะมีเป็นช่วงๆไปนะคะ ของกินมีตลอดทางหายห่วง แล้วก็ ถ้าเราแวะร้านอาหารที่ดีหน่อยเนี่ย คือดูแล้วเป็นร้านอาหารนะคะ ก็จะห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบาย ไม่ลำบากเลย แวะได้ตลอด มีรถประจำทางด้วยนะคะ สังเกตว่าจะเห็นมีป้ายรถประจำทาง ก็แสดงว่ามีรถบัส จอดรับผู้โดยสารนะคะ ใช้เวลาหน่อยสำหรับคนที่ไม่ได้เอารถมาก็ สามารถที่จะเดินทางมาที่นี่ได้แต่ขึ้นรถเมล์เอา ใช้เวลารอนิดนึง ช่วงนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาธรรมดานะคะ เราจะขับรถวนขึ้นไปจนถึงสูงๆก่อน แล้วส่วนในที่พักที่ไม่พักเนี่ย เป็นส่วนที่ลงเข้าไปในหุบเขาอีกทีหนึ่งก็คือพอเราไต่ขึ้นไปสูงเสร็จแล้วเราขับรถวนเข้าลงไปในหุบเขา คือขึ้นข้างบนข้างบน แล้วก็ขับลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่ง คือ ถ่ายมาเป็นวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็มีความสวยระดับหนึ่ง แต่เอาจริงๆมองด้วยตาตาของเราเองเนี่ย คือแบบ สวยมาก ไม่รู้จะบรรยายยังไงถูก บางช่วงก็จะเป็นชุมชนนะคะ มีตลาด มีคนยืนรอรถเมล์มีคนจอดรถกินข้าว หลังจากนี้ไป ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ มืดแล้ว หลังจากนี้ไปคือมืดแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะถ่ายต่อได้แล้ว มิ่งก็จะขอ หยุดคลิปทิวทัศน์ ระหว่างทางขึ้น Shimla ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วคลิปหน้า มารอดูว่าจะพาไปดูอะไรกันค่ะ